กูว่าละกูว่ากูว่าปอดปอดมันไม่เหลือแล้วก็ปอดไปกี่เถาลงบนมาเนี่ย
ไม่พี่เท่คำถามคือมันยังเหลือวิญญาณอยู่หรือเปล่า
ไม่แน่ใจอาจจะปลดปล่อยไปแล้วก็ได้ เพราะว่าจะต่ำมันก็ไว้สามแค่สามวัน
เฮ้ย
One hour later.
กูได้ยินเสียงมันวิ่งมาจากข้างบนในตอนนั้นนะแต่กูนึกว่าบอส ถ้าเผื่อพวกมึงไม่ยิงมันด้วยประเด็นนะ
เซฟสองแสนมีใครจะเอาไหม
ตอนนั้นนะ กูเนี่ย
โอเค
เซฟฟรีห้องนั้นเอเซฟกุญแจข้างล่างอะเปิดดิเซฟกุญแจห้องตะข่ายอะ ที่ห้องนั้นกูยังไม่เคยร่างแดงเลยสัตว์กูซื้อสองดอกแล้วยังไม่เปิดเจอสักอัน ใครยิงกูวะ
น่าจะบอลหรือเปล่า
ไม่น่าใช่บอทนะบอทไม่ยิงกูไกลขนาดนี้ ตายซะ
แดงไหมล่ะ
One hour later.
ถ้าลูกน้องมันยิงก็ตายไปนานแล้วไม่มีร่างแค้นหรอก แค่ลูกน้องไม่ยิงเฉยเฮ้ยคนเฮ้ย
เออบทเฮ้ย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 
คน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 ยิงมาใส่มึงคนยิงมาใส่มึง
จอลง
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน กระสุนวิธีกระสุนยิงมาหาพวกมึงเมื่อกี้
ปั๊มยาแล้วปั๊มยาแล้ว
มึงยิง มึงยิงขึ้นไปหรือใครมึงพวกมึงยิงขึ้นไปหรือมันยิงลงมาวะ
ไม่
คนไม่ขึ้นขึ้น
ไม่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 
ยิงไปทำไมเหรอพี่
ปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน
มันยิงมางั้นอ่ะ เอองั้นงั้นมีคนยิงมา มันอยู่บนป้อมหรือเปล่ามันยิงมาเรา
ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้ดูไม่ทันวิถีกระสุนไม่ได้มาผม
ใจเย็นพี่หนูปั๊มยาแป๊บเดียวนี่
ไปหาพวกมึงกัน
พี่แกห้าวจังวะ
แต่คนห้าวไปนอนรอ
โอ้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 ย ว้าวว้าว
โอ้ยกี้กี้อย่าเพิ่งขวางพี่
ก็ปิดไมค์อย่าร้องสิเฮ้ย เวลามึงวับมึงปิดไมค์มึงไม่ต้องมาพูด มึงยิ่งพูดมันยิ่งแหลก
พี่หนูโดนว่ะ
เชื่อกูเถอะนะ
เฮ้ยผมปาตัน
อาจารย์ตัวเอง
โอ้ยเส้นห้านะเว้ย
โอ้ยสันเต็มหน้ากูเลย
โอ้นี่บอท
โอ้เอาเซฟไปเลยด้วย
บอทยิงผม เนี่ยพันยาก่อน
อะไรนะ อาร์ พี เค
โอ้มันยิงผมหมดแม็กเลยว่ะเมื่อกี้โดนไปเต็มเต็มก่อเกือบพังอ่ะ
ระวังระวังระวังเพื่อนมันนะ พี่บอกเปิดไปแล้ว เชื่อถือได้เปล่า อาจจะกดไว้เฉยๆได้เปล่ายังไม่ได้ยังไม่ได้เปิดได้เปล่า มีคนมามีคนมามีคนมา
บอดบอดยิงผมบอดยิงผม
บอทบอทอ่าบอทหมอคุณว่าแล้วไงเพราะบอทไม่ยิงมาข้างในคุณนึกว่าคนมาใช่ไหม
กำลังหาตัวเพื่อนมันอยู่
แต่กูเก่งไหมแค่กูฟังจากเสียงปืน
One hour later.
ตรงนี้ไม่ใช่บอท ไอ้ฝั่งที่หนูท่อ mark เนี่ย ไอ้ฝั่งมา mark ฟ้าเนี่ย
ไม่ใช่บอทใช่ไหม
ไม่น่าใช่ไอ้สกาเนี่ย
ไม่ใช่
เชี่ยกูเกือบตายไอ้สัตว์ อ่างทอดปลาแก๊สพิษกูอย่าไป
มาแล้วผม
คือข้างล่างเสียงข้างล่างเสียง
อย่าไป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 
เน็ต
เฮียกูปาแก๊สพิษมึงก็ไปพอดีเลยไอ้สัตว์ไอแตกไหมน่ะ มึงดูความแม่นของกูเลย แม่นระดับมิลลิเมตรเลย
บอทจริงใคร
ดูความแม่นยำของผมยิงกูเอง
โอ้
One hour later.
กูตายเรียบร้อยปั๊มอยู่นั่นแหละ กูตายแล้วเพื่อนมันอยู่ข้างหลังเพื่อนอยู่ข้างหลังไม่ใช่อยู่ข้างล่างอยู่ข้างหลังอยู่ใต้เขาไม่ใช่อยู่ใต้เขาเดี๋ยวอยู่อยู่ฝั่งริมเขาเพื่อนฝั่งหน้ามึงเลยฝั่งหน้ามึงเลยอยู่หน้ามึงเลยเนี่ยหน้าทางซ้ายมือนิดนึงเนี่ยอยู่ทางซ้ายมือนิดเดียวมันอยู่บนบนเขานี่แหละแต่อยู่ริมริมอ่ะริมทางซ้ายเพื่อนซ้ายอีกซ้ายอีกซ้ายอีก ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าแหละนั่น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 แหละเหลือมันเลยอ่ะ มันตกไปข้างล่างหรือเปล่าไม่รู้อ่ะมันตกไปล่างตกไปข้างล่างตกไปข้างล่าง หยุดเออตาย
โอ้ย
ไอ้กูบอกให้หยุดแต่เหี้ยดีนะมันมันไม่คมไอ้สัตว์ มึงโผล่ไปมากเกินไปเมื่อกี้เนี่ย มันล็อกมึงเลยอ่ะ
นั้นเดี๋ยวผมกู้ พี่เท่จะเอาอะไร
กูในตัวกูเป็นคนเอาเถอะ เอ เค กู เอ เค ไอ้ไอ้สการกูไม่เอาอะไรหรอกทิ้งไปก็ได้ มึงเอาของเอาของม่วงในในตัวกูได้
อืม อะไรอะไร
ของม่วงในตัวกูมีอยู่
ปืนปืนผมมันพับได้แล้วก็เอาแค่ ที่ตาสีมาแค่นั้นแหละ
ในศพกูน่ะ มึงไม่เอาอะไรก็ได้มันมันมีของมันมีของในกระเป๋าค้นในกระเป๋าดู มันจะมีไอ้พวก magazine สกา magazine อะไร magazine อะไรวะ magazine เอ็ม
เออเออ
ไฟ แล้วก็ของม่วง
ได้ได้
ลองเก็บมาดู ลองค้นเอาปืนกูทิ้งไปเลย
ทิ้งเลยเหรอ
ทิ้งไปเลยไม่เอา ศูนย์สามเอง ทิ้งไปเลย เดี๋ยวกูหาเอาใหม่เอา
ได้ได้ได้งั้นไอ้กี้กี้ต่อไปก็มึงต่อ โอ้กูกู้ศพมึงไงวะกี้ โอ้กู้ได้อยู่
มันมันเก็บได้อยู่มันเก็บได้อยู่ไปอยู่หน้ารถแล้วก็ยื่นยื่นคอมึงขึ้นอ่ะ
ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวมึงจะเอาอะไรเพิ่มอีกไหมกี้
หนูว่ากูโดนหน้าอกไปสองนัดกูตายเลยวะเพื่อน นัดแรกทำหน้าอกกูแดงอ่ะนัดที่สองกูตายเลยเสื้อเกราะสามกูกันไม่อยู่ กันได้แค่นัดเดียวนัดที่สองตายเลย
เจาะสี่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ในกระเป๋ากูมีจอดสีนะเว้ย
เมื่อกี้มันเจาะสี่ เห็นแล้วได้มาแล้วพี่ได้มาแล้ว
ในกระเป๋ากูมีจอดสีอยู่เออ รีบออกกันเพื่อนปืนอะดูท่อรีบเก็บของรีบออกเลยมึงอะมึงได้จะตัวอิ่มๆทั้งนั้นเลยสามตัวเนี่ยมันจะตัวใหญ่ๆเนี่ย
ขนาดกลางถึงอิ่มเลย
ไม่ปืนมันดีปืนมันค่อนข้างดีเลยอะปืนมันดีจัดเลยแต่เซ็ตกูไม่รู้ว่าเซ็ตใหญ่เซ็ตเล็กอะ
เอ็ม สิบหกพี่เอ็ม
หลายตัวเนี่ย
สิบหก เอ็ม สิบหก เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยชิบหายเมื่อกี้เน็ตเน็ตหมุนเกือบตกเขา
มี ว่าแล้วรอยเท้ามันแปลกๆรอยเท้าแปลกๆกูนึกว่ามันอยู่ตกลงไหมนึกว่ามันอยู่ข้างล่างเลยซ้ำไม่คิดว่ามันอยู่ข้างบนเอ้า กระสุนสามกูยิงเข้าเกาะมันมันมันไม่ตายมันไม่เจ็บ มันสวนกูมาแค่สองนัดกูตายเลย
โอ้พี่ มีคนเยียบว่ะพี่
ออกได้แล้วเพื่อนออกได้แล้ว
ใช่มันเยียกเยียกว่ะเหมือนแบบเขาจะให้ช่วยอะไรสักอย่างอ่ะเออเนี่ยโทรมาทางออกทางออกยังไม่เสร็จเหรอพี่ตัวนู้นเยอะนัดเลยอะเอ่อกู้กู้กู้ร่างสมาชิกเพื่อนร่วมทีมเราเฮียนแล้วพี่เฮียนแล้ว
โอ้ยจริงๆด้วยโดนคอโดนคอนัดหนึ่งนัดสองโดนหน้าอกก็ตายเลยแต่กูก็จำได้ว่ากูยิงมันไปเยอะเหมือนกันนะแต่ศูนย์สามมันจะเจาะไม่เข้าแต่หน้าอกก็ต้องแดงอยู่วะเดี๋ยวเช็คหน่อย
เอ้ยเดี๋ยวรอพี่หนูกันเดี๋ยวลืม
เวียดนามโอ้นี่ไงกูยิงแขนมันขาดข้างหนึ่งโอ้ยไม่ขาดนี่หว่าแขนแดงแดงกับแดงเหลือแค่หกเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็ขาก็เหลือแค่ขาก็เหลือหกเหลือเหลือสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตัวก็ชมพูจ๋าเลย
เกือบเกือบ
One hour later.
ลากโอ้โหโอ้โหเฮ้ย